นิฆสูตร ทุกข์ สาม สาวัตถีนิทาน ดูกราภิกขุทั้งหลาย ทุกข์ สามอย่างนี้ สามอย่างเป็นไฉน ได้แก่ ทุกข์คือราคะหนึ่ง โทสะหนึ่ง โมหะหนึ่ง ดูกราภิกขุทั้งหลาย ทุกข์ สามอย่างนี้แล ดูกราภิกขุทั้งหลาย ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละทุกข์ สามอย่างนี้แล ละถึง ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้